สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาอยู่กันที่ EP ยี่สิบเก้า นะคะ ของเหรียญกระสาบที่ระลึกนะคะ สิบ บาท สองสีนะคะ วันนี้วาระที่ ยี่สิบเก้า ก็คือครบ เจ็ดสิบ ปีนะคะ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ ลักษณะของเหรียญนะคะ ก็คือเป็นเหรียญกระสาบโลหะสองสี สีขาวและสีทอง ราคา สิบ บาทค่ะ ไม่ขัดเงานะคะ วงขอบนอกมีเฟืองจักรสลับกับเรียบนะคะ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ ยี่สิบหก มิลลิเมตรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูลวดลายของเหรียญทางด้านหน้ากันก่อนนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ขอบตรงขอบนะคะ เฟืองจักรสลับกับเรียบนะคะ แบบนี้ ส่วนลวดลายของเหรียญทางด้านหน้านะคะ กลางเหรียญนะคะ ก็จะมีรูปของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ ผินพระพักตร์ทางเบื้องขวา ทรงฉลองพระองค์สากลนะคะ ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร เบื้องล่างมีข้อความว่ารัชกาลที่เก้านะคะ โดยมีลายกระหนกขั้นระหว่างข้อความเบื้องบนกับเบื้องล่างทั้งสองข้างนะคะ ส่วนลวดลายของเหรียญทางด้านหลังนะคะ ทางด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ กลางเหรียญนะคะ มีรูปเครื่องหมายราชการของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบน มีข้อความว่า เจ็ดสิบ ปี มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เบื้องล่างมีข้อความบอกราคาว่า สิบ บาท โดยมีลายพุ่มเข้าบิน คั่นระหว่างข้อความเบื้องบนกับเบื้องล่างทั้งสองข้างนะคะ วันครบรอบวาระนะคะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด วันที่ประกาศใช้ วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จำนวนการผลิตนะคะ สาม ล้านเหรียญนะคะ เหรียญนี้ถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านใช้ก็จะมีราคาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทนะคะ แต่ถ้าไม่ผ่านใช้ก็จะมีราคาประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาทนะคะ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพความสมบูรณ์ของเหรียญนะคะ ว่าเป็นเหรียญไม่ผ่านใช้ ยู เอ็น ซี น้ำทองหรือไม่อะไรแบบนี้นะคะ ถ้ายังไงก็ต้องพิจารณาจากความสมบูรณ์ของเหรียญอีกทีนึง ถ้ายังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ